สวัสดีครับท่านผู้ชม เจอกันเช่นเคยนะครับ กับช่องวิถีคนบ้านๆแบบพอเพียง ครับ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชม มาดูเหตุการณ์ ที่ ลูกอ๊อดน๊อคน้ำฝนนะครับ ก็มีหลายสาเหตุด้วยกันนะครับ อันนี้ก็เป็น บ่อเพาะพันธุ์กบของทางช่องวิถีคนบ้านๆแบบพอเพียงเองนะครับ ก็ ทุกอย่างนะครับในสิ่งที่เรา ลงมือทำนะครับ ย่อมมีปัญหาและอุปสรรค นะครับ ถึงแม้ว่าเรายัง จะมี ความรู้นะครับ มีประสบการณ์ นะครับ แต่เหตุการณ์แบบนี้ก็ยังสามารถเกิดขึ้นได้ นะครับ ก็สืบเนื่องมาจากที่ ฝนตกหนักนะครับ ติดต่อกันหลายวัน นะครับ หลายคนก็ สงสัยนะครับว่า ทำไม เป็นน้ำฝนแล้วทำไม ทำให้ลูกอ๊อด ตายยกบ่อได้นะครับ ก็สืบเนื่องมาจากนะครับ สภาพดินฟ้าอากาศเนี่ย ที่ แตกต่าง และสิ่งแวดล้อมที่แตกต่างกันออกไปนะครับ เพราะด้วยทุกวันนี้นะครับ มลภาวะนะครับ มลพิษ ทางอากาศก็ค่อนข้างจะเยอะทีเดียว นะครับ สืบเนื่องมาจากการเผานะครับ ที่สะสมกันมาในชั้นบรรยากาศ นะครับ ทำให้น้ำฝนที่ เป็นน้ำที่สะอาดนะครับ ที่สุดนะครับ ในเมื่อเรา ทำการเพาะนะครับ ฝนก็ได้ชะล้างนะครับ มลภาวะตรงนั้น มลพิษตรงนั้นลงมาสู่บ่อกบ นะครับ เนี่ยนะครับ ท่านผู้ชมก็จะ เห็นนะครับ เห็นลูกอ๊อดนะครับ ที่ เพาะมานะครับ นะครับ นะครับ ก็ ตายยกบ่อเลยนะครับ อาจจะเหลือไม่กี่ตัวนะครับ ท่านผู้ชม นะครับ นี่นะครับ ก็ ตายเกือบหมดเลยนะครับ ก็สืบเนื่องมาจากนะครับ อย่าง ตัวผมเองนะครับ ได้ติดภารกิจนะครับ สี่ห้าวันนะครับ ก็ทำให้ไม่ดูแล บ่อเพาะกบนะครับ ก็เลยทำให้ ลูกอ๊อด นะครับ ตายยกบ่อ เพราะว่าในช่วงที่ ตัวผมเองนะครับ ได้เพาะพันธุ์กบแล้วก็ กบนะครับก็ได้ไข่นะครับ อพอไข่แล้วก็ติดภารกิจนะครับอยู่ สี่ห้า วัน นะครับ ก็ไม่มีเวลาเข้ามาดู บ่อกบ นะครับ เพราะว่าในระยะเวลาที่ กบ ไข่นะครับ ก็จะใช้ ระยะเวลาประมาณ สิบแปดถึงสามสิบหก ชั่วโมงก็คือ หนึ่งถึงสอง วันนะครับ ก็ บ่อนี้นะครับของผมก็จะเพาะ แบบ ใช้แบบ น้ำประปานะครับ ใช้สปริงเกอร์นะครับ ใช้น้ำประปานะครับ ช่วยกับน้ำฝนนะครับ ก็ ใช้ระยะเวลาตั้งแต่ สี่ทุ่มนะครับถึงหกโมงเช้านะครับ กบก็ ออกไข่ ในช่วงตีสี่ ถึงตีห้านะครับ ก็ออกไข่ตามปกตินะครับ ดู ไข่แล้วนะครับ ไข่ก็สมบูรณ์แข็งแรงดีนะครับ เพราะว่าเราได้คัดพ่อแม่พันธุ์ มาเป็นอย่างดีนะครับ แต่พอหลังจาก ลูกลูกอ๊อดนะครับไอไข่มาเป็นลูกอ๊อดเนี่ยครับ หลังจาก สิบแปดถึงสามสิบหก ชั่วโมงหรือว่าประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน ไข่เขาจะฟักเป็นตัวนะครับ เป็นลูกอ๊อด ในช่วงนี้นะครับ สามถึงห้า วัน นะครับเขาก็จะกินอาหาร ที่ติดมากับตัว เรายังไม่ต้องให้อาหารนะครับ ในช่วง สามถึงห้า วันนี้นะครับ ก็เป็นช่วงที่ เขามีอาหารมาอยู่แล้วนะครับ แล้วเราก็นับไปถึง หนึ่งอาทิตย์นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงอันตรายนะครับ เพราะว่าลูกอ๊อดเนี่ยจะมีภูมิคุ้มกัน ในการปรับเปลี่ยนสภาพ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมหรือน้ำ อะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงโดยกระทันหัน นะครับ ลูกอ๊อดก็จะไม่สามารถ ปรับเปลี่ยนตัวเองได้นะครับ ในช่วงนั้นหลังจากที่เราเพาะพันธุ์กบไป นะครับ แล้วก็ ลูกอ๊อดนะครับ ก็ ฟักเป็นตัวนะครับ ไข่ของไข่กบแล้วก็ฟักเป็นตัวเป็นลูกอ๊อดเนี่ยนะครับ ก็ได้มีฝนตกเป็นอย่างหนักนะครับ หลังจากที่เป็นลูกอ๊อดแล้วนะครับ ก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง จากสภาพสิ่งแวดล้อมแบบกระทันหันนะครับ ก็จะทำให้ ลูกอ๊อด นะครับตายยกบ่อนะครับ ก็เหลือไม่กี่ตัวนะครับ จากที่มาสำรวจบ่อวันนี้นะครับ ส่วนในทางแก้ไขนั้นนะครับ ของผมเนี่ยก็คือไม่ได้ใส่ ผักตบชวาลงไปนะครับ แล้วก็ สาหร่ายนะครับ หางกระรอกนะครับ เพราะว่า สองสิ่งนี้จะช่วยปรับ สมดุลนะครับ ให้กับ น้ำ นะครับ แล้วก็เป็นการปรับอุณหภูมิของน้ำ นะครับ หรือว่า ความเป็นกรดด่างของน้ำ ได้ดีทีเดียวนะครับ แต่ผมไม่ได้ใส่นะครับ สาหร่ายหางกระรอกไป นะครับ แล้วผักตบชวาไปก็คือ ใช้แบบ คิดว่าฝนจะไม่ตกนะครับ คิดว่าฝนจะไม่ตกหลังจากที่เราเพาะพันธุ์ไปแล้ว นะครับ พอไข่ออกแล้วเป็นลูกอ๊อดแล้วนะครับ ของผมก็ปล่อยเลยนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องให้อาหาร ก็คิดว่าฝนจะไม่ตกนะครับ ฉะนั้นนะครับในส่วนหนึ่งถ้าเราจะเพาะพันธุ์กบเนี่ย เราก็ควรจะศึกษาเรื่องสภาพดินฟ้าอากาศไปด้วย นะครับ ว่าฝนจะตกช่วงไหนไม่ตกช่วงไหน ไอ้ตรงนี้นะครับด้วยตัวผมเองได้ติดภารกิจ นะครับ ไม่ได้ดูว่า ฝนจะตกเพิ่มเติมช่วงไหนนะครับ ก็ เลยไม่ได้เอาผักตบชวาแล้วก็สาหร่ายหางกระรอก ลงไปเพื่อปรับสภาพ นะครับ ก็เลยเจอเหตุการณ์ ตายยกบ่อนะครับ ลูกอ๊อดตายยกบ่อ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ จริงๆวิธีแก้ก็แก้ไม่ยากนะครับ แต่ด้วย ภาระงานด้วยภาระหน้าที่นะครับ ที่เราต้องไปปฏิบัตินะครับ แต่ถ้า ต่อไปนะครับ ถ้าจะเดินทางไป ปฏิบัติหน้าที่นะครับ หรือว่า เราจะ ไม่ได้อยู่ดูแลบ่อกบ นะครับ เป็นระยะเวลา สี่ห้า วัน นะครับ ถ้าเราเพาะพันธุ์กบไว้เราก็ควรจะใส่ สาหร่ายหางกระรอกแล้วก็ผักตบชวาไว้นะครับ เพราะว่าเพื่อจะปรับสมดุล นะครับ พอฝนตกหนักๆมานะครับ ไม่มี อะไรช่วยในการปรับสภาพน้ำนะครับ ก็ทำให้ลูกอ๊อดตายยกบ่อ ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับ ก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ก็จะเจอสภาพ แบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็น อ่า เป็นบทเรียนนะครับ ก็เป็นปัญหาและอุปสรรคนะครับ ที่เราต้องแก้ไข เป็นบทเรียนแล้วก็เป็นประสบการณ์ นะครับ ว่า ในการเพาะพันธุ์กบในการดูแลกบ นะครับ เราก็ควรจะระมัดระวังนะครับ แล้วก็เอาใจใส่ มากกว่านี้นะครับ นี่ครับท่านผู้ชม ก็ ตายหมดเลยนะครับ ก็เหลือไม่กี่ตัวนะครับ แต่เดี๋ยวก็ต้องเพาะพันธุ์ใหม่ นะครับ ขยายพันธุ์ใหม่ เพราะยังมีพ่อแม่พันธุ์อยู่ นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ จริงๆแล้ว ปัญหาตรงนี้เราสามารถแก้ไขได้นะครับ เพียงแค่ว่า เรานำสาหร่ายหางกระรอก แล้วก็ผักตบชวา นะครับ มาช่วยปรับสมดุล ในน้ำที่เรามาใช้เพาะพันธุ์ กบ นะครับ ปัญหาตรงนี้เราก็สามารถแก้ไขได้ เพราะทุกบ่อนี้ก็เพาะประสบสำเร็จนะครับ แต่สำหรับบ่อนี้นะครับ บ่อเพาะเนี้ยที่เกิดปัญหาทำให้ ลูกอ๊อด นอกน้ำฝนนะครับ ก็เนื่องจากว่า คือตัวผมเองนะครับ ไม่ได้ หาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องสภาพดินฟ้าอากาศว่าฝนจะตกหนักขนาดไหน นะครับ ก็ได้เดินทางไป ทำภารกิจนะครับ ที่ต่างจังหวัด ก็เลย กลับมาก็จะเจอสภาพแบบนี้นะครับ แต่ต่อไปก็ถ้าเราเพาะพันธุ์กบเนี่ยก็ต้องเอา สาหร่ายหางกระรอกแล้วก็ผักตบชวาลงไปด้วยนะครับ ในการเพาะพันธุ์กบ หรือว่าอาจจะเป็น ผักกระเฉดนะครับ นี่ก็นำมาแลกเปลี่ยนกัน นะครับ ก็ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ